สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการในการที่จะเปลี่ยนตัวสลับภาษาบน <coughs> คีย์บอร์ดภาษาไทยภาษาอังกฤษกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่ตัว Start เมนูตัวนี้นะครับ จากนั้นให้ไปที่แผงควบคุมหรือว่า Control Panel นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้นเป็นคำว่า Setting นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ให้มองหาตัวคำว่าเวลาและก็ภาษานะครับ หรือว่า time and language นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว <coughs> นี้ครับเป็น typing นะครับ touch keyboard text suggestion preference ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จน <coughs> เราเจอที่คำว่าเป็น Advanced นะครับ Advanced Keyboard Setting นะครับ ในตัว Advanced Keyboard Setting นี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ Advanced Keyboard Setting ก็คือการตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ ขั้นสูงนั่นเองเนาะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ พอเราเข้ามาในการตั้งค่าขั้นสูงแล้ว <coughs> จะมี Option Bar หรือว่า Language Bar Option ก็คือตัวเลือกนั่นเองนะครับ ตัวเลือกแถบตัวเลือกภาษานั่นเอง เมื่อเราคลิกเข้าไปในตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นในเรื่องของ language bar กับ advanced key setting นะครับ ขั้นสูงให้เราคลิกที่ advanced key setting นะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขียนว่า มันจะแสดงอยู่ว่าตอนนี้นะครับว่า turn off caps lock เนี่ย page shift อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้คีย์บอร์ดเรามีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ เพราะว่าทีนี้เราสามารถที่จะมาอยู่ที่ถ้ามี 2 ภาษาแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวเลือกก็คือ between input language นะครับ ตรงนี้ ให้เราไฮไลท์สีน้ำเงิน แล้วก็คลิกมาที่คำสั่งที่บอกว่า change key sequence นะครับ พอเราคลิกเข้าไปอย่างนี้ปั๊บเราก็จะเห็นว่าการ switch นะครับ input language ให้เราดูที่ input นะครับ การป้อน ขออภัยครับ การป้อนตัวพิมพ์เข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนี้เราจะกำหนดได้ว่าจะเป็น Control บวกด้วย Shift ไหมหรือว่า Control แล้วก็ปุ่ม Alternate แล้วก็บวกด้วย Shift นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวหนอนนะครับ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Grave accent ตัวนี้นะ accent ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าปุ่มตัวหนอนแล้วกันเนาะตัวนี้เนาะมันก็เป็นเหมือน เป็นสวิตช์หรือว่าในการที่จะสลับไปมาระหว่างภาษาได้ แล้วก็แค่กดปุ่มตัวหนอนนะครับ ถ้าถามว่าเป็นอย่างอื่นได้ไหมเป็นControl Shift หรือว่าทางด้าน Alternate ทางด้านซ้ายมือแล้วก็บวกด้วย Shift อะไรเงี้ยมันก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราจะเลือกนะครับแบบนี้ แต่ว่าในนี้ถ้าใครต้องการที่กดแค่ตัวเดียวเลยคือใช้ Grave accent ตัวนี้นะครับ Accent ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคไป อันนี้มันผมเลือกอยู่แล้วนะครับ ผมเลยไม่โอเคเนาะแค่สาธิตให้ดูอันนี้ก็ cancel ไปนะครับ โอเค พอเราตอบตกลงเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาสังเกตดูตัวนี้นะครับ ที่เป็น English เนี่ย เราสามารถที่คลิกเมาส์ลงไปแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ คลิกเมาส์ลงไปแล้วก็เลือกเป็น English ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเราไม่คลิกเมาส์เรากดตัวแป้นตัวหนอนนะครับ แบบนี้มันก็จะสลับไทย English English ไทยได้เนาะแบบนี้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเขาบอกว่าให้กดอะไรนะ Windows แล้วก็ บวกด้วย Space นะครับ เพราะนั้นตัว Windows ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ก็กดไปปุ๊บ อ๋อ มันก็ขึ้นมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ได้หลายวิธีเนาะ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังมองหาวิธีการที่จะเปลี่ยนตัว แป้นพิมพ์สำหรับภาษาไทยภาษาอังกฤษสำหรับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows 10 หรือ Windows 11 ของท่านนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใน โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ